ริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสริสเนจังวุธาปจายโน จตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสะทุกขโม ขภยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาเนกา อันตรายาปิเวนาสันตุเสสโตชยสิทธิตานังลาภังโสทิภายังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสตาโสทิภ วันตุเต
สาธุ
ลำดับนี้ครับผมขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ผู้เป็นพระภาวนาจารย์ทั้งแปด
รูปตลอดทั้งพระสงฆ์ผู้เป็นพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูปได้บันทึกภาพเป็นอุดมมงคลที่ระลึกแก่วัดเทพบูรณารามเบื้องหน้ามณฑลพิธี ด้านหน้าตู้เทียนชัยขอกราบอาราธนา ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้กล่าวบทนมัสการพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ ก็เป็นสิริมงคลรุ่นมหามนต์เทพพระเจ้าเมตตาแห่งวัดเทพบูรณาราม พระราชประสิทธิคุณอย่าเพิ่งดึงนะญาติโยมนะถ้าดึงแล้วไม่ให้อภัยนะ จะเฝ้าดึงเด้อไม่ออกเด้อ ให้หลวงปู่เพิ่นออกจากศาลาการประเรียนก่อนจะเฝ้าดึงไม่ออก สาธุแม่ผู้ใดดึงเนี่ยแม่ แต่ให้สุยนะแม่วัดสิมาเนี่ยก็ได้ จะเฝ้าดึงเด้อญาติโยมท่านผู้สูงว่าโจ เดี๋ยวหลวงปู่ เดี๋ยว จะพังลงมาโดนหลวงปู่นะครับขอความอนุเคราะห์ แต่ผู้ใดยุ่งเสือให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใดว่าเดือให้รวยขึ้นก็เก่า เออผู้ใดเดือให้อยู่ซื้อเก่า เพื่อความถวายความเคารพว่าจะพังลงมาได้นะครับ และภาพประวัติศาสตร์เป็นอุดมมงคลที่ระลึกของวัดเทพบูรณาราม แต่เป็นแต่รูปขังๆมีแต่พระคุณเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่สองโสพลแห่งกาฬสินธุ์มาเมตตายังมณฑลพิธี รูปแรกพระราชวัชรธรรมโสพล รูปที่สองท่านพระครูโสพลวินัยวัฒน์ เมตตา ทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่าหลวงปู่เจ้าคุณสุนันท์พระราชประสิทธิคุณ หลวงพ่อวัดเวรุวัน สายหลวงพ่อจรัญเมตตานุเคราะห์ จากมณฑลพิธีสถานที่แห่งนี้ ขอเมตตาพระคุณเจ้าที่นั่งภาวนาจารย์นักปลก นะครับได้บันทึกภาพ อาจารย์โยมเราก็ได้ยกมือไหว้ถวายความเคารพพ่อไว้ท่องคาถาหลวงปู่มะอาอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยหราโหสุริยันจันทังปมุตตุ นี่มีความเป็นมงคลแล้ว ถ้าได้ยินเสียงฆ้องก็แสดงว่าเรามาถึงวัดเทพบูรณาราม เพราะว่าหลวงปู่ หลวงปู่วัดเทพท่าน นะถวายไม้ตีตีฆ้องหลวงปู่สุขุมถวายฆ้อง จะคู่กันไปนะ แต่ท่านสันติ สะดวกสงบสว่างสันติครบสูตรรูปมหามนต์ จะเป็นมงคลพิธี แต่เราอยากจะเข้าใกล้หลวงปู่สุนันท์ใกล้ๆไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วหลวงปู่จะเมตตารับบิณฑบาต นะบิณฑบาตย่ำบายเลี้ยงพระเลี้ยงเณรจำนวนยี่สิบ โอ้หลวงปู่ศิลาจะให้พรโอ้ผู้ใดอยากได้พรจากหลวงปู่ศิลาสาธุดังๆสามเทีย
อ่าญาติโยมนั่งลง ผู้ใดเป็นโยมนั่งลงในเบิด นั่งลง อ่าหลวงปู่ศิลาจะให้พรนั่งลงซะก่อนผู้ใดยืนรับพรผู้นั้นบาปเรียกกับพ่อถือ
สาธุ
ฟูโซ่วันวันเนี่ย ฟูโซ่วันวันเนี่ยขอให้พวกท่านมีอายุ ยืนเป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
สาธุ ให้หลวงปู่สุนันท์อวยพรหน่อยนะครับ เออไอ้หลวงปู่ศิลาแล้วแล้วหลวงปู่สุนันท์อยู่บัดนี้ <laughs> มาหาคือกัน
ในงานพุทธาภิเษกเที่ยวนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกกรรมทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน เริ่มมาได้หลายมือแล้วก็ดีใจที่สุดก็คือได้หลวงปู่ ศิลาหลวงปู่เวิร์นหลวงปู่สุริยัน อีกหลายๆรูป ที่มานั่งเป็นพิธีเพื่อพุทธาภิเษกปลุกเสก อธิษฐานจิตเครื่องรางของขลังพวกเรา ผู้มาร่วมตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ จนว่าฮอด เก็บของ ปรารถนาแนวใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบโดยธรรมขอความปรารถนาที่ตั้งไว้อธิษฐานไว้นั้นให้สำเร็จทุกอย่าง มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สาธุ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไปใส่มาใส่กะตลอดปลอดภัยทุกชีวิตทุกคนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้และตลอดชีวิตด้วยกันทุกคนทุกคนเด้
สาธุขอความเมตตาท่านพระครูโสภณวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิร์นคุณเอสโก
อ
ขอ โอกาส หลวงพ่อ ไปยังคณะสงฆ์และขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็มีการจัดงานมหาพุทธาภิเษก วัตถุมงคลด้วยเป็นสิริมงคลด้วยในมือพระเถรานุเถระผู้เป็นครูบาอาจารย์หลายรูป มาร่วมพิธีอธิษฐานจิต ให้เป็นมงคลของศักดิ์สิทธิ์ของมั่นของสมบูรณ์ญาติโยมนำไปเป็นกรรมสิทธิ์เป็นเป็นที่สักการะบูชาทั่วไปในวันของข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าสิ่งสิ่งให้แก่คุ้มครองปกปักรักษาผู้คน ขอให้มีความสุข มีความเจริญทำมาค้าขึ้นขายมั่นขายยืน มีสุขภาพกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งเจริญบริวาร สิ่งใดสิ่งใด
สาธุ นิมนต์รับพรเจ้าคุณสุริยันเกศปัญโยมารับ
เลย พรกับบ่มีหยัง สิให้พรเป็นภาษาพญาผู้ใดมักข้อใดก็ให้ไปปฏิบัติเอาเด้อ หนึ่งคันอยากทุกข์ให้ไปเป็นนายนา คันอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกันคันอยากสารวนมันให้เอาเมียสอง คันอยากจองหองให้ไปเรียนกฎหมาย คันอยากชีพหายให้ไปเรียนมีดำหน่อยคันอยากเป็นนายห้อยให้ซื้อสิ่งของขาย คันอยากเจ้าสู้ทางใส่ยาแพงคันอยากเป็นคนหัวแข็งให้เรียนศาสตร์แพทย์คันอยากเป็นผีเปรตให้ซอรักของสงฆ์คันอยากเป็นคนหลงให้เรียนแลกแปรธาตุคันอยากเป็นนักปราชญ์ให้มันแก่คัมภีร์คันอยากตกอเวจีให้ทำกรรมทั้งหา คันอยากขึ้นสวรรค์สันฟ้าให้รักษาศีลกินทานคันอยากเข้านิพพานให้ปาเมียมาบวชคือหลวงปู่นี่
หลวงปู่บ่มีเมียนะครับ
เออให้ไปสาร พร
มาบวชเลย
หลวงปู่เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นเลยบริสุทธิ์เพิ่นได้มาบวชเลย หมู่เจ้าข้ากรรมข้าเวรเด้อเอาบัดให้ไปปฏิบัติเอาไผมาขอได้ก็เลย
ทั้งหมดกราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เจ้าขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมหาศิราสิริจันโทพระราชวัชรธรรมโสพล โกศลบริหารจิต ได้เมตตานุเคราะห์ ดับหลวงอธิษฐานจิต หลุดมหาบุญแล้วท่านทั้งหลายก็นั่งอยู่กับที่นะหลวงปู่จะเดินไปหาพวกเราเอง น่ะดีบ่ เออเพราะฉะนั้นได้ไหว้ทุกคน เออถ้าข้าเจ้าไหว้อยู่โทรศัพท์ก็ถือเลขที่ดอกสิบสองล้าน มาไหว้อยู่นี่แท้ๆเสียว่าถือแค่สิบหกล้านอยู่บ่ เมตตาบารมีหลวงปู่เมตตาพวกเราแล้ว กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรยานวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโกศปัญโย หลวงปู่พระครูโสพลวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิร์นคุณเนสโก หลวงหลวงมหาธรรมยานวัดยอดแก้วเมตตานุเคราะห์ แต่มโหเรความยาวบรรเลงได้เลยเด้อ เนี่ย กับจบหลวงปู่ เมตตาบารมีแล้วหลวงปู่จะเมตตาบินบิณฑบาตเลี้ยงพระเณรจำนวนยี่สิบเจ็ดลูก จะได้ออกรับบิณฑบาตกับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญ ได้มาร่วมทำบุญแล้วจะได้ตักบาตรนะ เดี๋ยวหลวงพี่นิมนต์เอาบาตรมาไว้ให้หลวงปู่นั่งอยู่กับที่ดีกว่านะ เออมาใส่บาตรหลวงปู่ในนางคัมภีร์ได้น้ำพุทธมนต์จากหลวงปู่ด้วยเป็นมงคลพิธี โอ้เมตตาบารมี สำหรับท่านใดที่อยากจะตักบาตรหลวงพ่อเจ้าคุณมหาสุนันท์สุภาจาโร ก็เรียนธรรมเจ็ดประโยค ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า แล้วก็จะได้รับน้ำพุทธมนต์จากหลวงปู่สุนันท์ด้วย เออรับน้ำพุทธมนต์จากหลวงปู่เจ้าคุณสุนันท์ที่ปลูกเสกไว้แล้วอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาสุนันท์ หลวงลุงมหาธรรมยาน หลวงพ่อมหา สุริยัน เมตตานุเคราะห์ เมตตาบารมี บาทด้วยนี่เรียกพระเนตรยี่สิบเจ็ดลูกทำไมถึงยี่สิบเจ็ดลูกก็เพราะว่าพระภิกษุสามเณร อยู่ที่วัดเทพบุรณารามจำนวนยี่สิบเจ็ดลูก รับน้ำมนต์ได้เลยนะ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสแต่เมตตานุเคราะห์ นะครับตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันยังอยู่ในมณฑลพิธี ท่านอำนวยพรอิสรานุสรณ์ในเมตตานุเคราะห์นะครับขอบพระคุณงานดีที่สำคัญที่ใจ งานยิ่งใหญ่สำคัญที่ประธานในพิธี โดยในวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่น ท่านอำนวยพรอิสรานุสรณ์ในเมตตานุเคราะห์ พร้อมด้วยท่านอภิชาติสินธุมาผู้อำนวยการบริษัทพีทีแลนด์รองประธาน ในเมตตานุเคราะห์อย่างมณฑลพิธี เมตตาบารมีโอ้เอาใหญ่ๆบุญจะได้ใหญ่ๆ เอาบุญได้อยากเกาหัวก็จะเอาไปเคาะ ไม่ตีเคาะเคาะหัว จะได้โด่งดังเหมือนเขา อาสาธุนั่งลงเด้อ ญาติโยมบารมีหลวงปู่เมตตานุเคราะห์ อธิษฐานจิตแล้วก็จะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนด้วยอีกต่างหาก โอ้ร่มเย็นกันทุกผู้ทุกคน น้ำมันนี้เป็นน้ำอันวิเศษปลุกเสกแล้วในพิธี โอ้ เสียสันติหรือว่าบุญพี่สันติผู้สร้าง
รถรถเลี้ยวไส้รถเลี้ยวไส้ครับ รถเลี้ยวไส้นะครับ
คุณสันติผู้สร้างรุ่นมหามนต์ถวายทองคำหลวงปู่ เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำอีกหนึ่งองค์สาธุ แต่พอได้อยากได้ไปบูชาอีกนะ อยู่ด้านล่างนะครับ สาธุ โอ้ลมเย็นลมเย็นกันทุกท่านทุกคนนะ ผู้โยให้ที่ใช่ผู้ไปให้ที่โศกผู้ใดได้รับน้ำมนต์จากหลวงปู่มหาสุนันท์แล้วให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคน ใช่เป็นเศรษฐีแล้วมาใส่บาตรหลวงปู่นะ มาใส่บาตรหลวงปู่หลวงปู่จะเมตตารับบาตรให้ ใส่บาตรหลวงปู่บาตรลายมังกรบาตรลายคำ หลวงปู่เมตตาใส่บาตรในมณฑลพิธีท้ายที่สุดแห่งพิธีพุทธาภิเษก
เอาหลวงปู่ศิลา
จาก
เสร็จแล้วครับสาธุสาธุเอา
สันติใส่บาตรด้วยเหรียญ มหามนต์ เหรียญอันนี้มีคุณสมบัติพิเศษสามารถทำน้ำมนต์ได้
ทางนั้น
นะครับสามารถทำน้ำมนต์ได้เลย โอ้หลวงปู่เตรียมใหม่เลย อาญาติโยมที่ใส่บาตรเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ ที่จะใส่บาตรหลวงปู่นะ แต่หลวงปู่มีพระเณรที่จะต้องดูแลอยู่จำนวนยี่สิบเจ็ดลูก เดี๋ยวจัดเป็นแถวต้องเดินวนออกดีกว่านะ แต่ศรัทธาบารมี
โลกโลกไปแล้ว
วันนี้ต้องเป็นระเบียบนะเพราะว่าเราใช้ทางหลวงผู้อำนวยการทางหลวงมาดูแลในงาน เพราะฉะนั้นแล้วนี่ผู้อำนวยการทางหลวงที่เขตขอนแก่น มาเอาหน่วยพรแล้วยังไม่พอมาดูแลด้วยนะ เดี๋ยวท่านจะทำเป็นถนนสี่เลน เมตตาบารมีเอาใส่บาตรเด้อได้เข้าใกล้หลวงปู่ อย่าไปคว้างเคาะหัวไป ตัวนี้ได้อยู่ในกระโหลกอย่ามาเกตโป๊กโป๊กแล้วจำไว้ให้ดี หลวงปู่สุนันท์อวยพรให้ให้โด่งดังเพราะว่าไม้
อ่า
ไม้ที่หลวงปู่เคาะนั่นก็คือไม้ตีฆ้องคล้องโบราณที่จะโด่งดัง ให้ดังกว่าเก่าให้ดีกว่าเดิม ให้ร่ำให้รวยกันทุกคน แต่เพราะว่าถ้าตีฆ้องแล้วท่านก็จะทำวัดสวดมนต์
เอาไปไหน เนี่ยเอาเอาของดีก่อน นั่งถ่ายอยู่
เนี่ย เราเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเวลาได้ยินเสียงฆ้อง ก็จะมาร่วมอนุโมทนา มาร่วมอนุโมทนาแล้วก็จะมาอำนวยอวยชัยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมติว่าหัวเราเป็นทอง หลวงปู่ก็ขอให้ให้ได้ร่วมอนุโมทนาโอ้ศรัทธาบารมีหลวงปู่ เต็มศาลาการประเรียนกันเนืองแน่น เมตตาบารมีของหลวงปู่เจ้าคุณสุนันท์สุมาจโร เมตตาบารมีพวกเราท่านทั้งหลาย อนุโมทนาบุญกับญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคน ที่ได้มาร่วม มาร่วมพิธีที่สำคัญ และจะเล่าอะไรให้ฟังว่าน้ำมนต์ที่หลวงปู่ประพรม ให้กับทุกท่านอยู่ณขณะนี้ คือน้ำมนต์ที่หลวงปู่มหาศิลากับหลวงปู่มหาสุนันท์อธิษฐานจิต เป็นพระสงฆ์ร่วมศักดิ์สิทธิ์แห่งที่สาม เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าแล้วเราขณะนี้หลวงปู่ก็มาพรมน้ำพุทธมนต์ให้ ให้ด้วยในมณฑลพิธี เมตตาบารมี โอ้ยใส่บาตรหลวงปู่เป็นบุญตาได้เข้าใกล้หลวงปู่อย่างใกล้ชิด ได้รูปหลวงปู่มหาศิลาแล้วยังได้เคาะหัวกับหลวงปู่สุนันท์ หลวงปู่สุนันท์นี่เก่งชนิดที่ว่าหลวงปู่ศิลาปลุกเสกอาจารย์กิจต้องนิมนต์หลวงปู่สุนันท์ไปด้วย เออต้องนิมนต์หลวงปู่เจ้าคุณสุนันท์พระราชประสิทธิคุณทำอะไรก็สำเร็จประสิทธิผล ด้วยบารมีของหลวงปู่ สาธุ สมมติหัวของเราจะเป็นทองหลวงปู่ก็มาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบเก้าบรรพชาเป็นสามเณร รับน้ำมนต์มาใส่บาตรหลวงปู่รับน้ำมนต์เด้อ อนุโมทนาสาธุ อาจารย์โยมแม่ออกหลวงปู่นี่ผู้ใดสิสินิมนต์จะไหลเอาบาตรจะพอเนี่ยเด้อ หาที่เขาหลังไม่ออก
เอา ของดีอยู่นี่เด้อปลุกเสกเรียบร้อย
เอาบาตรไหนก็ไปโยมพระพระโยมเอาเหรียญมาแบบไม่ได้หอยข้อ
มีแต่สิแจกลูกศิษย์ลูกหา ผู้ใดจองไว้ คน หลวงปู่ศิลาสิริสุทโธครับ ปู่สิริยัน
ขอให้เจ้าหน้าที่ดูความเรียบร้อยให้ผู้ใหญ่บ้านดูแล ดูแลดีๆนะ ตาโลกหลานหลวงปู่ศิลาพระมาหลายเนี่ย แต่หลวงปู่มหาสุแบนนะ เป็นหลวงปู่มหาสุแบนเป็นเทพเจ้า เมตตาโอ้ผู้สร้างโดยสันติ ผู้สุข
เอาคนน่ะ
โดยศรัทธาสร้างวัตถุมงคลเรื่องนี้ถวายหลวงปู่ ด้วยอานิสงส์เหรียญมหามนต์ ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชประสิทธิคุณ ขออนุญาตประกาศให้ทุกท่านได้ทราบว่าเหรียญรุ่นมหามนต์ ได้สร้างเสนาสนวัตถุให้แก่วัดเทพบูรณาราม นั่นก็คือกุฏิรับรองพระราชประสิทธิคุณานุสรณ์ขอประกาศอนุโมทนากับผู้สร้างรุ่นมหามนต์นามว่าคุณสันตินวงศ์วานนี้สาธุ ได้สร้างกุฏินี้อานิสงส์ใหญ่ แต่หลวงปู่ได้ส่วนที่กำลังเพื่อจัดระเบียบการจราจรดูแลความสงบเรียบร้อย
เอา พิธีสิแล้วแล้วคนน่ะ หลวงปู่ลงไปแล้ว
ให้เกิดขึ้นณวัดเทพบูรณารามแห่งนี้ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านครับโดยการนำของท่านพันตำรวจโท คุณนฤทธิ์ธนานันทเศรษฐ์ ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้บริษัทสันติราษฎร์ขออนุโมทนาขอบพระคุณณโอกาสนี้ครับ
เนี่ย
และสำหรับเหรียญแจกอยู่ด้านล่างนะครับเหรียญ
เอาแจกหลวงปู่ศิลามาปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนน่ะแจกเอา จับได้ยังได้ติโอ้จับบ่ได้ก็บ่ได้เลย ได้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 รุ่นไหนผู้ใดไหม ได้รุ่นไหน โอ้เอาเอาดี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  เออ ว่าล่ะ ถ้าถ้าได้ เอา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  เมื่อนี้รับของแจก จากหลวงปู่ศิลา อาจารย์สุริยันมาปลุกเสกเรียบร้อยเอา แถวตรงเอา เด้ เอาสวัสดีครับอ๋อ